เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่นาฏด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ทริปเราไปไหนครับพี่
เราจะไปเชียงใหม่ครับ
ไปเชียงใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ระหว่างเชียงใหม่
อือฮึ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะครับกิโลห้าเก้า
อืมฮึ อืม
ถนนสายเอเชียนะครับ เป้าหมายแรกของเราที่ไหนพี่
จังหวัดพิจิตรครับผม
จังหวัดพิจิตรนะครับ เราจะไปทำภารกิจสำคัญสำคัญอันหนึ่งก็คือ
เอ่อเราจะไปไหว้หลวงพ่อเงินนะครับ
หลวงพ่อเงินที่วัดท้ายน้ำ
ใช่ครับผม
นะครับ ที่นั่นเรายังมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องไปหาคือ
เอ่อจะมีตะปูตะปูสังฆวานรที่เราติดต่อไว้แล้วก็ผมก็จะไปไหว้บรรพบุรุษที่นั่นด้วยครับผม
เอ่อ อ่า โอเคอันนั้นคือภารกิจที่พิจิตรสักครู่หนึ่งนะครับ
อืม
แต่แล้วเราจะมูฟต่อไป ใช้น่าจะใช้เส้นทางอุตรดิตถ์เข้าไปทาง ลำปางทางนู้นนะครับก็
อ่า เดี๋ยวเราก็จะแวะที่พิษณุโลกไหว้
อืม
องค์พระพุทธชินราชด้วยนะครับผม
อ่าจะวัดแวะที่วัดพระว่าวัดใหญ่ก่อนนะครับ
ครับผม
เสร็จแล้วก็จะมูฟไปขึ้นลำปาง แล้วก็จุดหมายปลายทางเราคือลำพูน แล้วก็ต่อที่เชียงใหม่
อืม ใช่ครับผม
นะครับอันนี้คือทริปวันแรกของเรานะครับ มาดูว่าเราจะไปกัน ได้ไกลแค่ไหนสำหรับวันนี้
อืมฮึ
นะครับแต่เราเป็นทัวร์นกขมิ้นนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ
ค่ำไหนนอนนั่น
ค่ำไหนนอนนั่นนะฮะก็ตามเวลาแล้วก็ปรับกันตามแผนนะครับก็
ครับ
เราไม่ได้มากันแค่สองคนนะครับทริปนี้เราภูมิใจนำเสนอแขกพิเศษของเรา
อืม
แต่ว่า ขอเป็นเทคหน้าแล้วกัน
ตอนนี้ ใช่ครับตอนนี้ไปทำภารกิจอยู่
เวลาภารกิจอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอเทคหน้าที่พิจิตรแล้วกันนะครับเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักกับสมาชิกกิตติมศักดิ์ของเราวันนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวตรงนี้เราคง drop ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่วัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรนะครับ
ครับผม ครับผม
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับเจอกันครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งเป็น
ใช่ครับ เป็นวัดเก่าแก่ขององค์หลวงพ่อเงิน
อ่าเป็นวัดเก่าของหลวงพ่อเงินนะครับ
ครับผม
ซึ่งภารกิจของเราวันนี้นะครับ ก็จะมี มาที่นี่นะครับ เราก็มีการ
อืม
ได้ไปกราบ หลวงพ่อเงินละ
หลวงพ่อเงินแล้วขอพรขอกำลังใจขอโชคขอลาภกับองค์หลวงพ่อแล้วนะครับผม
นะครับ อืม แล้วก็ก็มีได้เข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อด้วยเป็นไงบ้างพี่
ใช่ ก็จะมีของเก่านะครับจะมีของเก่าของแล้วก็มีวัตถุมงคลที่ทางวัดจัดสร้างมาหลายๆรุ่นให้เราได้เห็นนะครับผม
อืม ครับผมแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือวัดนี้อยู่ระหว่างการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ
อืม ใช่ครับผม
นะครับ ก็ เป็นโอกาสดีที่สิ่งที่เรากำลังแสวงหากันอยู่เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ก็
เรามาได้ที่นี่
ก็ก็พบที่นี่แหละครับ ก็พบที่นี่นะครับ
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีได้ร่วมทำบุญด้วย
อืม ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็ได้สิ่งที่เรา ตามหาอยู่ด้วยนะครับ
อืม
ก็เพื่อเอาไป ทำบุญสืบต่อสืบทอดพระศาสนานะฮะ
ใช่ครับผม
ก็ก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับมาที่นี่ก็ได้ครบทุก
อือฮึ
ทุกความตั้งใจ
ทุกความตั้งใจของเราตรงนี้นะฮะ
อืมอืมนะครับผม ก็เดี๋ยว ด้านนู้นนะครับ องค์หลวงพ่อเงินองค์ใหญ่นะครับ น่าจะใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
อยู่ในในในพิจิตรในพิจิตรแล้วและในเอ่อทั้งประเทศครับ
อ่า อืมอ๋อ
องค์นี้องค์ใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่สุดในประเทศแล้วนะครับก็
ครับผม
กำลังอยู่ระหว่างการบูรณะปฏิสังขรณ์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นโอกาสดีเราได้มาร่วมทำบุญร่วมบุญกับทางวัด
อืมใช่ครับผม
เนาะ
อิ่มบุญไหมวันนี้
มากมากหน้าตาหน้าตาผ่องใสอีกแล้วนะฮะหน้าตาผ่องใสอีกแล้วนะฮะ
<laughs>
ก็เดี๋ยวสถานีต่อไป เดี๋ยวคงพาพี่นาฏไป
ไหว้บรรพบุรุษ
แวะไหว้บรรพบุรุษที่บ้านก่อนนะครับเราถึงจะได้มุฟสถานีถัดไปนะครับ
ครับผม ครับผม
คาดว่าน่าจะเป็นพิษณุโลก เดี๋ยวเจอกันสถานีถัดไปเลยครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
โอเคครับเจอกันครับ
ครับผม
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่วัดเนินยาวนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวตรงนี้มีความสำคัญอะไรยังไง เดี๋ยวให้พี่นาฏพาไปชมวัดกัน
ได้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ สถูปบรรพบุรุษของผมแล้วนะครับ ก็มาไหว้ขอพรขอกำลังใจปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยู่ที่อยู่ที่ทั้งหมดเลย ก็สัญญาไว้ว่าถ้าประสบความสำเร็จในปีนี้ก็จะมา สร้างสถูปให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ
อืมใช่ขอให้สำเร็จ
อ่าฮะ สำเร็จสำเร็จสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวย
ครับผม ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่นาฏด้วย
ครับผม
นะครับแล้วเราจะมาฉลองทำบุญด้วยกัน
โอเคครับ
เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามูฟไปที่
อ่าเราไป ไหว้พระต่อ
องค์พระใหญ่ด้านนู้น
ใช่ครับผม
นะครับ โอเคครับสำหรับด้านนี้เป็นพระพุทธมหาชินญาณมงคล
หรือหลวงพ่อสำเร็จ
บวรบพิตร
อ่าเป็นหลวงพ่อสำเร็จที่ อ่าร่วมกันสร้างที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านดอนยาวและหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ
ก็คือชาวบ้านร่วมกันสร้าง
ใช่ตัวที่ว่ามีผมเป็นคนที่ออกแบบแล้วก็เป็นคนนำ
อ่าครับ อ่าก็คือพี่พี่เป็นเหมือนเจ้าภาพเจ้าภาพหลักเนาะ
อ่า ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็ชาวบ้านก็มาร่วมกัน
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวเราไปชมองค์พระกัน
ครับผม
ครับ ชื่อเต็มๆคืออะไรนะครับพี่
พระพุทธมหาชินญาณมงคลบวรพิจิตร
อ๋อมีที่มาไหมในชื่อนี้
ชื่อนี้เป็นผมที่ผมตั้งขึ้นมาเพราะ อยากให้เป็นพระประจำคู่บ้านคู่เมืองของพิจิตรขึ้นมา
อ่าฮะ
พระพุทธมหาชินญาณคือองค์พระพุทธเจ้าที่มีญาณพิเศษ อย่างรู้ในตรัสรู้ใน ปรินิพพานต่างๆ
ครับ
แล้วก็จะ คำว่าบวรเนี่ยไม่ถึง วัด
อือฮึ
วัดหมู่บ้านนะครับโรงเรียน
อือฮึ อืม
ช่วยกัน แล้วก็คำว่าพิจิตรก็คือ
อ่าอ๋อ
เป็น
จังหวัด
พระคู่เมืองของจังหวัดพิจิตรครับ
โอเค อันนี้คือที่มาเนาะ
ใช่ครับผม
เห็นว่าที่นี่มีโบสถ์เก่าด้วย
ใช่มีบทเก่าครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปด้านนู้นเนาะไปดูโบสถ์เก่ากัน
โอเคครับผม
โอเคก่อนไปหลังเก่าเรามาหลังใหม่ก่อนแล้วกันเนาะอันนี้เป็นโบสถ์ใหม่นะ
อ่าครับผม อันนี้เป็นโบสถ์ใหม่ครับรู้สึกว่าผมจะมาบวชเป็นพระรุ่นแรกของที่นี่นะครับในการฉลองโบสถ์ใหม่
อ๋อครับผม
นะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อ
กี่ปีแล้วเนี่ย
สวยงาม โอ้น่าจะประมาณสามสิบแล้วได้ไหมครับตอนนี้สามสิบปี
พอจะเดาอายุพี่นาได้ไหม
<laughs> อันนี้ก็
ก็ยังก็ยังสวยงามวิจิตรอยู่เนาะ
ก็ยังสวยงามอยู่ครับก็ยังคงเอ่อดูแลรักษาชาวบ้านยังดูแลรักษาให้
ครับผม อืม
มีสภาพตรงนี้อยู่ครับผมภาพสวยงามอยู่
ครับ
แล้วก็จะมีนั่นนะฮะคือโบสถ์หลังเก่า
อ่าฮะ อ๋อด้านนี้
อ่าตั้งแต่เกิดมาก็เห็นโบสถ์หลังนี้อยู่แล้ว น่าจะ ไม่ต่ำกว่าแปดสิบเก้าสิบปีแล้วแต่ว่าตอนนี้คือมาบูรณะใหม่แล้วนะครับ
อือฮึ บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่แต่จริงๆแล้วก็อยู่มาเกือบจะร้อยปีละ
ใช่ครับเมื่อก่อน
ประมาณนั้น
เป็น
นี่เนาะ
อ่าใช่ครับนี่แหละครับ จุนสองสี่เก้าหก
สองสี่เก้าหก
อ่า
สองสี่เก้าหกเนาะ เป็น มหาอุดด้วยไหมพี่ดูดูทรงแล้วเหมือนจะมี
มหาอุดใช่ครับ
เป็นโบสถ์มหาอุดด้วย
ใช่ครับผม
ก็เก็บรักษาไว้อยู่นะฮะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้งานแล้วก็คือ
ใช่
การ
เอ่อ
อุปสมบทก็จะไปที่โบสถ์หลัง
บทหลังหลังหลังใหม่
หลังใหม่ นะ
เมื่อก่อนเขาจะมีตำนานที่นี่อยู่นะครับว่า
อ่า
สระน้ำหลังวัดเนี่ย
อ๋อด้านนี้เป็นสระน้ำครับผมตำนานยังไงนะครับพี่
ใช่ครับ จะมีเรื่องของสิ่งลี้ลับอยู่ที่นี่
อืมฮึ
อ่าฮะอาจจะมีเมื่อก่อน เขาจะมีงู
อือฮึ
งูใหญ่นะครับอยู่ที่นี่อยู่ เมื่อก่อนก็ยังเอ่อตอนที่พี่มาบวชที่ที่ยังเห็นอยู่
อ่า
นะครับแต่ตอนนี้เอ่อเนื่องจากพี่ไปอยู่กรุงเทพแล้วก็ไม่ได้มา
อ่า
เอ่อตรงนี้อีกเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันแล้วนะครับ
ก็เหมือนกับเป็นเจ้าที่เป็นปู่ย่าตายายที่ปกปักรักษาคุ้มครอง
อ่า ใช่ครับผม
บริเวณนี้นะ
อ่าฮะ
ครับก็ อันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งครึ่งทางของทริปเรานะฮะเราต้องไปต่อที่ไหนนะพี่
ใช่ใช่ครับผม เอ่อวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกต่อครับไปไหว้
อ่าต่อเราจะไปต่อที่ที่พระพุทธชินราชวัดใหญ่ที่พิษณุโลก
องค์พระพุทธชินราช อ่าฮะ ครับผม
นะครับก็ ตรงจุดนี้สองจุดเช็คอิน
ของ
checkpoint
ครับ
นะครับของพิจิตรก็น่าจะครบถ้วน
อือฮึ
เนาะเราก็ได้ไป กราบหลวงพ่อ
หลวงพ่อเงินใช่
หลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็ได้มาแวะที่บ้านเกิดของ พี่นาค
ใช่ครับผมครับผม
เนาะอ่า น่าจะครบถ้วนสำหรับจังหวัดพิจิตรโอเคน่าจะได้เวลาแล้วเรามุกต่อ
อืม ไป
ที่พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกครับผม
จุดเช็คอินต่อไป ไปกันเลยครับ
อะไรครับผม